พระบรมศพ ของ พระพันปีหลวง พระพันปี เขาเป็นทหารเนี่ยอยู่กระทรวงกลาโหม เจ้านายเรียกให้ไป ร่วมงานด่วนเลย ทุกหมู่เหล่าเขาเรียกให้ไปร่วมเลย บ่ายโมงครึ่งต้องไป ยืนอยู่ตรงถนนเนี่ย เขาบังคับให้ไป นี่เดี๋ยวจะใส่นี้ให้ดูนะ ใส่ในไอ้วุ้นเส้นเนี่ย อันนี้เป็นอย่างเผ็ด นี่ก็ซีลพลาสติก นี่คุณผู้ชมเนี่ยเราก็ใส่ เนี่ย ใส่ลงไปอร่อยเลยโอ้ยหกเลอะขวด นี่ค่ะ อันนี้ใส่ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบเผ็ดมันจะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดแต่แม่ชอบกินเผ็ด นี่ใส่ลงในวุ้นเส้นเนี่ย ใส่ในวุ้นเส้น ใส่ในวุ้นเส้นแล้วเราก็คลุกเคล้าให้ทั่ว ที่บ้านไม่มีกระเทียมเจียว <laughs> วันนี้จริงๆนะตากล้องมาจะทำกระเทียมเจียวขายไง ก็คือพริกผัก พริกป่นผัดกระเทียมเจียวไงแล้วเราก็มาใส่อะไรกินก็อร่อยทำขายด้วยแต่ว่ามันต้องไปงานศพของพระบรมศพของพระพันปีไงเจ้านายสั่ง มาอยู่กระทรวงกลาโหมอยู่ตรงนั้นเลยเขาเจ้านายสั่งให้ทุกคนไป นี่ดูดิ แม่ใส่แค่ประมาณเมื่อกี้เนี่ยใส่เนี่ย ประมาณ3 ช้อนโต๊ะบ้างดูดิ อร่อยเลย อร่อยเลย เนี่ยดูเนี่ย ใส่แค่นี้เองเมื่อกี้ อร่อยเลยเนี่ยอร่อยเลย มันแบบอร่อยเลยไม่ต้องเติมอะไรอีกเลย เนี่ยสะดวกสบายคุณผู้ชมอร่อยเลย แต่ถ้ามีไก่ทอด มีหมูแดงหมูกรอบ มีลูกชิ้นอะไรก็มาใส่ได้ อร่อยเลย อร่อยมากเลยคุณผู้ชม นั้นเบอร์บอกว่าคิดเห็นยังไงกับการขอเงินบริจาคคืนครับเอาเป็นสิทธิ์ของเขา เพราะเขาคิดว่า มูลนิธินั้นเป็นของกันจอมพลังเขาศรัทธาในตัวกันจอมพลังเขารักกันจอมพลัง เขาก็บริจาคไปแต่ปรากฏว่าเมื่อไปแล้วเงินเนี่ยกันจอมพลังเขาไม่มีอำนาจเลยเงินเป็นของ ประธานมูลนิธิชื่ออีฟกับอีกกรรมการอีก2 คนแล้วก็ถ้ายกเลิกหรือเจ๊งไปก็ตกเป็นของธรรมนัส เขาก็ไม่พอใจเพราะเขาไม่ชอบธรรมนัสอ่ะ เขาเกลียดธรรมนัส ก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็ทวงคืนเนี่ย มันเงินบริจาค บางคนก็ไปเทียบบอกว่าอ่ะถ้ากูซื้อน้ำพริกมึงอ่ะแล้วกู มึงไม่ได้เป็นคนทำอ่ะ แล้วมึงไปจ้างคนอื่นเขาผลิตอ่ะ มึงหลอกไหมอ่ะกูจะคืนมันคนละอย่าง อันนั้นมึงซื้อของมึงได้ของอันนี้เขาไปให้ฟรีเลย เอาเงินไปให้เขาให้ฟรี มึงซื้อน้ำพริกอย่างมากก็กระปุกหนึ่ง200 บาทใช่ไหมแพงสุดก็300 บาท4 กระปุกพันแต่มึงอันนี้เอาตังค์ไปให้เขาต้อง50,000น่ะ แล้วเขาไล่สดเขาก็ไปตอนนั้นมันมีสงครามอ่ะมันรบกันอ่ะ เขาก็ไปเชิญชวนคนบอกว่าให้ช่วยกันบริจาค แล้วเขาก็เอาเงินที่ FC บริจาคเนี่ยเขาก็ต้องป้องกันตัวเองสิ ถ้ามีอะไรขึ้นมาเขาก็ซวยเด็ก คนที่เอาเงินมาบริจาคให้เขาแล้วเขาเอาไปให้กันน่ะเขาก็มาแจ้งความจับเขาเสียว่าเขาเนี่ย ร่วมกันฉ้อโกง เพราะปกปิดข้อเท็จจริง เข้าใจหรือเปล่า มีคนตั้งเยอะเลยไปว่าเขาแต่ฉันบอกไม่ถูกต้องเว้ย มึงไปซื้อน้ำพริกกับมันมึงได้น้ำพริกไปแดก แต่อันนี้เขาเอาตังไปให้ไอ้กันเนี่ยเอาไปให้มันฟรี เพราะความที่รักไอ้กันไว้วางใจไอ้กันเชื่อถือไอ้กันจอมพลัง แต่มึงไปซื้อน้ำพริกเขามึงได้น้ำพริกไปแดก มึงจะเอาไปเปรียบเทียบอย่างนั้นไม่ได้ ก็เหมือนอย่างเงี้ยกูขายอ่ะ ไอ้สัก แล้วมันมีกฎหมายคุ้มครอง การโพสต์รับเงินบริจาคโดยไม่ได้ไปขอ อนุญาตจากกระทรวงมหาดไทยเป็นครั้งครั้งไปนะ มีความผิดผิดพรบเรี่ยไร มีโทษจำคุก เป็นคดีอาญา ทั้งจำทั้งปรับ รู้หรือเปล่า การที่ คนไปทวงคืนเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขาเงินมันเยอะ ถ้าเขาทำบุญเนี่ย500เขาคงไม่ทวงหรอกแต่50,000นี่เขาทวงเพราะว่าตอนที่เขาไลฟ์สดเขาไปประกาศต่อ FC เขา บอกว่าให้ทุกคนช่วยกันบริจาคเข้ามาเพื่อที่จะไปช่วยเหลือทหาร ที่ชายแดนแต่ตัวเขาเองอ่ะไม่ได้ไปเพราะว่าไปชายแดนมันลำบาก รู้หรือเปล่าลำบากแม่ไปเนี่ยค่าน้ำมันรถไปครั้งหนึ่งไปกลับ10,000 กว่าบาทค่าโรงแรมอีกเพราะว่า ขับกลับไม่ไหว ไปช่องบกช่องอานม้าไกลมากต้องออกจากนี่น่ะ ตี 3แล้วขับกลับไม่ไหวไม่ได้นอนกันเลยอ่ะจะตายข้างถนนตั้งหลายครั้ง เขาก็ว่าฝากกันจอมพลังไปเพราะว่าไว้วางใจได้มีผลงาน เราต้องมีเหตุผล เข้าใจหรือเปล่าเบอร์ แฟชั่นบอกบริจาคกับทำบุญไม่เหมือนกันเนาะเอาอีควาย ทำไมเขาจับพระตั้งเยอะแยะพระในประเทศเนี่ย พระดังๆเลยโดนจับหมดเลยเพราะอะไร ก็เพราะว่าคนนะเอาเงินไปทำบุญนั่นแหละคำว่าทำบุญกับบริจาคเนี่ยอันเดียวกัน ความหมายเหมือนกันเลยภาษาชาวบ้านบอกว่าทำบุญภาษาทางราชการเขาเรียกว่าบริจาค แล้วทำไมตำรวจจับพระทั้งหมดอ่ะ ก็คือประชาชนพุทธศาสนิกชนอย่างเราเนี่ยเอาเงินไปให้ ทำบุญให้พระเพื่อที่จะไปบำรุงวัด ดูแลวัดดูแลศาสนาแต่พระนั้นมันเอาไปให้ผู้หญิง มันเอาเงินไปให้คนอื่นซึ่งมันไม่มีสิทธิ์มันก็ติดคุก เทียบกับกันจอมพลังก็เหมือนกัน เข้าใจหรือเปล่าไอ้ควาย แล้วทำไมเขาจับพระไม่เห็นเนี่ยจับอ่ะพระดังๆโดนจับหมดเลยอ่ะ วัดไร่ขิงอย่างนี้วัดพระบาทน้ำพุอย่างนี้โดนจับหมดเลย เพราะเงินมันเยอะไงคนบริจาคได้เป็นพันล้าน แล้วก็เอาไปให้ผู้หญิง เอาไปซื้อที่ดินเอาไปโอนให้คนนู้นคนนี้ซึ่งพระเขาไม่มีอำนาจมันต้องตกเป็นของวัด ก็เหมือนกันจอมพลังเนี่ย คนเขาบริจาคให้กันวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้กันเนี่ยเอาเงินไปช่วยทหาร ไปสร้างถนนให้ทหารสร้างกำแพง สร้างห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าพอจบแล้วมีตอนนี้ไม่มีสงครามแล้ววันนี้อนุทินไปทำ สัญญา กับเขมรที่มาเลเซีย เขาก็ต้องรีบออกมาแจงเลยไง นี่เขาจะดำเนินคดีอยู่นะมึงรู้หรือเปล่า เดี๋ยวกระทรวงมหาดไทยเขาก็ให้คนไปแจ้งความดำเนินคดีเองเพราะว่าผิดพรบเรี่ยไร66 ครั้งต่างกรรมต่างวาระเขามีหลักฐาน และคดีดังอย่างนี้ และไอ้ธรรมนัสมันก็ตัดหางปล่อยวัดมันไม่เอาแล้ว มันไม่ปกป้องอะไรเลยมันออกมาพูดเลย บอกว่ามือใหม่หัดขับไง ชามะนาวไม่มีน้ำตาล น้ำยำเนี่ยถ้ายังไม่ได้แกะขวดนี่แต่ต้องแช่ช่องแข็งนะคะเก็บได้4 เดือน แต่ถ้าแกะขวดแล้วแกะพลาสติกออกแล้วเนี่ย ก็ต้องแช่ช่องแข็งเก็บได้4 สัปดาห์ ธนาวินบอกตอนนี้คนแสดงโขนเสียใจกันมาก พระพันปีหลวงท่านสวรรคต ไม่เป็นอันทำมาหากินเลยร้องไห้กันหมดไม่ต้องร้องไห้พระองค์ท่านเนี่ยก็ทรงมีพระชนมายุ เท่าสมเด็จย่าเลยนะ สมเด็จย่าสวรรคตก็อายุ93 ปี แล้วก็ พระราชินีในร.5 ก็อายุ93 ปีสวรรคตพระพันปีหลวงควีนสิริกิติ์นี่ก็93 ปี นะก็ถือว่า ท่านก็อยู่ ได้ อยู่คู่กับคนไทยอ่ะเราก็พูดราชาศัพท์ไม่เป็นนะ มาตั้ง93 ปีแล้วนะ ก็ ไม่ต้องเสียใจมากเอาคุณงามความดีของท่านที่ท่านสอนประชาชน ลำลึกในคุณงามความดีของท่าน แสดงความไว้อาลัย แต่เราต้องไม่ใช่ว่าร้องห่มร้องไห้จนเสียสติ วายุบอกว่า ไปส่งเสด็จกี่โมงบ่าย 3ไง ตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวตากล้องจะเป็นคนไลฟ์สดถ่ายแล้วก็เจ้านายมันเรียกเลย มีไลน์มาตั้งแต่เมื่อคืนมันไม่ได้อ่านไลน์ สั่งให้ทหารทุกคนต้องไปเฝ้ารับเสด็จ หน้ากระทรวงกลาโหมเพราะว่า มันทำงานอยู่กระทรวงกลาโหมมา15 ปีแล้วเจ้านายสั่ง มันก็เลยไม่ได้มาทำงานเลย แม่ก็เลยลำบากเลยเราอายุเยอะแล้วนะ67แล้วถ้าเราไปเนี่ยเราไปยืนเขาไม่ให้ยืนเนี่ยเขาจะต้องให้เรานั่ง แล้วเราต้องนั่งแบบ พับเพียบอ่ะแล้วมันเข่าแม่มีปัญหานะ พอนั่งแล้วมันเจ็บ เส้นเอ็นมันขาดไง หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมันขาด มันจะลำบากมากเลยเวลาจะลุกจะอะไรต้องคานแบบ เหมือนหมาเลยคานอย่างเงี้ยไม่งั้นลุกไม่ขึ้น User 136ว่าวันนี้แม่ลีน่ามาโรงพยาบาลจุฬาไม่ไปค่ะโรงพยาบาลไม่ไปค่ะ เจเร่บอกแม่สนามหลวงมีเขาไม่ให้แจกวันนี้ วันนี้เขาไม่ให้แจกนะ ไปติดต่อผู้ว่ากทม ติดต่อผู้ว่ากทมเลยโทรไปกทมเลยว่าได้วันไหนเพราะว่า น่าจะเป็นวันที่31อ่ะแต่วันนี้เขาไม่ให้นะ วันนี้มันมีแห่เขาคงไม่ให้อ่ะ ระเบียบบอกแม่จะไปอย่างไร ไปอย่างไรเหรอก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปสิเพราะว่ารถมันเข้าไม่ได้ กายบอกเอ้า ก็กันจอมพลังเขาบอกแล้วไงว่าเขาจะคืนให้เอาเงินส่วนตัว แต่ตอนนี้ได้ข่าวมานะพี่พุทธพิวันเขาเล่านะเขาบอกว่า ประธานอีฟลาออกแล้ว บอกประธานอีฟลาออกตั้งแต่วันศุกร์ที่แถลงนั่นแล้ว ไม่รู้ลาออกก่อนหรือหลัง ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ คุณอีเกิลบอกว่าคุณแม่ลีน่าสายตาดีมากไม่ต้องใส่แว่นก็ยังเห็นชัดขอบคุณมากค่ะ User 361บอกมอไซค์รับจ้างเขาจะรับแม่เหรอแม่นั่งแท็กซี่ แถวบ้านเนี่ยมันทำรถไฟฟ้าแถวบ้านฉันประตูน้ำ ถึงปี 2570 รถไฟฟ้าใต้ดินถนน8เลนเหลือเลนเดียวอะ รถติดชิบหายไวว่าถ้าไปรถยนต์น่ะกว่าจะจาก1 กิโลอะชั่วโมงครึ่ง กลับบ้านก็เหมือนกัน1 กิโลชั่วโมงครึ่งออกไป1 กิโลชั่วโมงครึ่งเครียดจนโรคประสาทจะกินไม่อยากออกไปไหนเลยรู้หรือเปล่า ลำบากมากรถมันติด ทิมมี่บอกแม่ไปร้านลุงพลไหมวันนี้ ก็เจ้าของสวนอาหารโพทะเลบางปู วันนั้นฉันไปซื้อ iPhone 17 ที่สยามเซ็นเตอร์ AIS ประมาณ 3-4 อาทิตย์เกือบเดือนแล้วล่ะ ต้นเดือนน่ะต้นเดือนตุลา แล้วลุงพลเขาก็โทรมาร้องห่มร้องไห้เว้ย บอกว่าตอน 4 โมงเย็นเนี่ยฉันยังอยู่ที่ร้าน AIS สยามเซ็นเตอร์เลย เขาบอกว่า น้องชายเขากับน้องสาวเขาอะบอกไม่ให้ฉันกับตากล้องเหยียบไปที่นั่นถ้าเหยียบจะไล่ลุงพลออกไม่ให้อยู่ ฉันไปอุดหนุนเขานั่นน่ะฉันก็เลยบอกเขาบอกไม่เป็นไรที่สั่งอาหารไปโอนไป 5,000 ลุงโอนคืนให้ฉันได้แม่เขาบอกได้ครับอ้าวแล้วที่ลุงยืมฉันไป 500,000 น่ะ ลุงคืนฉันได้แม่เขาบอกไม่มีเงิน บอกไม่เป็นไรไม่มีเงินก็เดี๋ยวถึง มีเมื่อไหร่ก็มาจ่ายกันแล้วกันเขาก็โอน 5,000 มาให้แม่ แม่ก็เลยไม่ไปเลยตั้งแต่นั้นจนบัดนี้เพราะว่าไม่อยากให้ลุงพลเดือดร้อน เดี๋ยวเขาโดนน้องชายน้องสาวไล่ เมื่อก่อนปีสองก่อนนั้นเนี่ย23 ปีลุงพลเป็นเจ้าของร้านสืบทอดกิจการมาจากพ่อที่ตายไปแล้ว20 กว่าปี แล้วก็ ปีที่แล้ว 2567 ลุงตกแต่งร้านทำระเบียงเทอเรสขึ้นมา น้องสาวก็เลยเอาบ้านไปกู้แบงค์3.5 ล้านมา ลงทุนตกแต่งร้านก็กลายเป็นน้องสาวเป็นเจ้าของร้านแล้วตอนนี้ลุงเป็นลูกจ้าง ลุงก็ได้เงินเดือนเดือนละ 8,000 แต่น้องสาวเขาก็ช่วยออกค่าที่ลุงไปยืมกู้หนี้ธนาคารมาเนี่ย ใช้หนี้ให้ลุงเดือนละ 20,000 แล้วก็บอกกับลุงว่าขาดเหลือเท่าไหร่ก็มาบอกกันแล้วกัน กำไรแบ่งคนละครึ่งแต่ตั้งแต่ปี 2567 จนมาถึงบัดนี้ยังไม่มีกำไร เพราะว่ามีแต่ รายได้ได้ก็จ่ายลูกน้องจ่ายค่าเช่าจ่ายค่าไฟค่าน้ำหมดไม่มีเหลือเงินกำไร ฉันก็เลยไม่ได้ไปเพราะว่าเราไม่อยากให้ลุงพลเดือดร้อนไงแม่ก็เลยไม่ไปเลย เรา ก็กิน ในกรุงเทพเนี่ยของเราเราทำซอสต่างๆเนี่ยเราก็เอาอาหารเนี่ยซื้อมาทำเองเนี่ยอย่างเมื่อวานให้ตากล้องซื้อวุ้นเส้นมาโลหนึ่งมันซื้อวุ้นเส้นแบบสดนะไม่ใช่แบบแช่แบบแข็งอ่ะเนี่ยกินได้เลยเนี่ยแล้วเมื่อกี้แม่ใส่ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่อันนี้ยังเผ็ดนะเนี่ยใส่ลงไปประมาณมันเต็มขวดใส่ลงไปแค่เนี้ยดูเด็ดโอ้โหแซ่บเนี่ยแซ่บถูกใจแม่เลย วุ้นเส้นแบบสดนี่อร่อยนะ มันเหนียวดิ ไม่ต้องแช่น้ำเลย แม่ใส่ชามแล้วเข้าไมโครเวฟกินได้เลย วันละพาแม่บ้านสายชอบบอกแม่สวยมากค่ะแม่สดใสเลยจ้ะขอบคุณค่ะ เนี่ยน้ำยำฉันเนี่ยอร่อยมากคนเข้าไปซื้อไป แล้วเนี่ยซอสผัดกะเพราอ่ะเมื่อคืนฉันกำลังจะนอนอ่ะ FC อยู่สมุทรปราการเขาโทรมาก็แม่ครับผมเป็น FC แม่นะอยู่สมุทรปราการพรุ่งนี้ผมจะไปทำโรงทาน ผมซื้อซอสผัดกะเพราแม่เนี่ย แบบโลครึ่งผมใส่2 ขวดกำลังอร่อยเลยหมูสับมันว่าอย่างนี้ บอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะไปทำโรงทานนะผมจะทำ10 โล ซื้อกี่ขวดดีมันถามฉันอย่างนี้โทรมาตอนที่ฉันกำลังจะนอน <laughs> เป็นผู้ชาย เราก็ดีใจอ่ะ ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลขชุดอ่ะ ใช่ไหมเพราะว่าเขามาบอกว่าอร่อย